ค่ำคืนที่ผ่านมานะคะก็เป็นค่ำคืนเขาดาวนะคะ
อืมใช่ค่ะ
ที่พัทยานี่คือต่างคนต่างมุ่งหน้าไปที่นั่นนะคะ
อืม
เราเองยังอยากไปเลยนะคะแต่ว่าค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะในเรื่องของการจัดงานนะคะก็มีชาวเน็ตโวยการจัดงานพัทยาเขาดาว
ใช่ค่ะ
สองพันยี่สิบสอง ค่ะว่าเปิดเพลงกระหึ่มเกือบเช้าขณะที่นายกเมืองพัทยานะคะก็ออกมายอมรับผิดนะคะพร้อมกับขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะส่วนมาตรการการป้องกันโอมิครอนนั้นเมืองพัทยาก็ยังให้ความเข้มงวดสูงสุดเพราะว่าต้องการให้ท่องเที่ยวเนี่ยได้เดินหน้าต่อไปได้ค่ะ จากกรณีที่เมืองพัทยากำหนดจัดงานกิจกรรมงานพัทยาเขาดาว สองพันยี่สิบสอง ค่ะที่บริเวณท่าเทียบเรือแหลมบาลีไฮเมืองพัทยาในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะก็มีประชาชนบางส่วนค่ะออกมาโพสต์ผ่านเพจชื่อดังของเมืองพัทยาถึงการจัดงานดังกล่าวโดยเฉพาะกรณีที่มีการปล่อยให้เปิดเสียงจากเวทีดังกระหึ่มไปทั่วบริเวณค่ะทั้งๆที่เป็นเวลาเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนั่นก็คือเวลาประมาณตีสามถึงตีสี่ค่ะแม้ว่าจะไม่มีนักท่องเที่ยวเข้าชมงานแล้วก็ตามนะคะซึ่งแม้จะเห็นดีด้วยกับการจัดงานที่ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวแต่ว่าการเปิดเพลงพร้อมแสงสีเสียงเกินเวลาส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงไม่ได้พักผ่อนค่ะและก็ขอให้เมืองพัทยาเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าวด้วยค่ะ ทางด้านนายสนธยาคุณปลื้มนายกเมืองพัทยาก็ได้บอกว่ากรณีดังกล่าวนี้ยอมรับเป็นความผิดของตนเองที่ไม่ได้มีการแจ้งประชาชนล่วงหน้าว่าจะมีการทดสอบเครื่องเสียงหลังจากงานจบลงได้รับการประสานจากผู้จัดนะคะว่าจะมีการเทสเครื่องเสียงแต่ไม่ได้ระบุเวลาไว้และไม่ทราบว่าจะมีการเทสตอนตีสี่เรื่องที่เกิดขึ้นจะไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบและต้องกราบขอโทษประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนด้วยและในช่วงเปิดงานบนเวทีก็จะมีการขอโทษอย่างเป็นทางการอีกครั้งค่ะพร้อมกันนี้นะคะนายกเมืองพัทยายังได้กล่าวถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กลับมาเพิ่มในหลายจังหวัดโดยเฉพาะสายพันธุ์โอมิครอนค่ะขณะนี้ได้มีการประชุมกันเพื่อที่จะติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมีการหารือกันแล้วค่ะว่าจะเพิ่ม hospital รองรับผู้ป่วยที่อาจจะมีในพัทยาโดยจะเพิ่ม hospital อีกประมาณ แปดร้อย ห้องโดยมีมาตรการอื่นทางเมืองพัทยาก็ยังให้ความเข้มงวดด้านสาธารณสุขค่ะเพราะว่าเราอยากจะให้การท่องเที่ยวเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้ซึ่งเดือนมีนาคมก็จะมีการจัดงาน Music Festival เดือนเมษายนจะมีการจัดงาน Weather Festival เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่ค่ะสำหรับงานพัทยาเขาดาว สองพันยี่สิบสอง ที่จัดขึ้น สาม วันนี้นายกเมืองพัทยาบอกว่าประเมินเม็ดเงินสะพัดไว้มากกว่า สามร้อย ล้านบาทค่ะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับการท่องเที่ยวค่ะ